สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟรีนค่ะ
เบกกี้นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ Siam Paragon ค่ะ
Let's go.
Let's go. วันนี้เราอยู่ที่ Siam Paragon Freedom of Love Bangkok Pride 2023
ใช่ค่ะ ต้อนรับเดือนแห่งความหลากหลายนะคะ อยากได้ต่างหูค่ะ
ต่างหูสีอะไร
เอาสีเงินดีกว่า
ได้สีน้องเบกจัดให้
น่ารัก หนูว่ามันคือการเป็นตัวเองในรูปแบบไหนก็ได้ ทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วมาอยู่รวมกันมาอยู่ด้วยกันมันจะแบบมีความสุขแล้วก็มีความหลากหลายเกิดขึ้น น่ารักมากค่ะ
Be confident, be yourself and be true to yourself and มันคือสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดเลยค่ะ
Yes. ช่วงนี้หนูรู้สึกว่าเราอินการกิน
ใช่เพราะทุกวันเราทำงานใช่ไหมคะ แล้วหลังจากทำงานเราก็จะเอ๊ะวันนี้กินอะไรด
วันนี้กินอะไรดี เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะจะแบบทำงานเสร็จกลับบ้านทำงานเสร็จกลับบ้านแบบว่า
ี
แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นการแบบ โอเค let's go to eat <laughs> ตอนนี้ก็สามารถดู Gap the Series ย้อนหลัง
Get the series ย้อนหลัง
ได้นะคะที่ Idol Factory YouTube Channel ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หนังของพวกเรากำลังจะถ่ายทำนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
The Passenger ค่ะ
ใช่ฝากหนังตัวเองแล้วค่ะ
แล้วก็ฝาก Long Live Love นะคะ เข้าโรง 29 June ค่ะ
ใช่ 29
ไปดูได้นะคะ
เย้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย